สวัสดีครับผมนะวันนี้เราก็จะมาสาธิตวิธีการเก็บเกสรตัวผู้ของบอนสีนะครับ เมื่อวานผสมบอนสีเมืองเกาะเกร็ดไว้นะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเก็บเกสรตัวผู้กันนะตามมาเลยครับผม เอาเลย ตรงนี้เลยน้องนิวส่องให้หน่อย ถ่ายเข้าไปใกล้หน่อย ถ่ายไปใกล้อ่ะใกล้อีกใกล้อีก โอเคนั่นแหละเห็นไหมฮะ เต็มเต็มนะครับเกสรตัวผู้เยอะมากเลยนะฮะ อ่ะนี่ขออย่าไปทางนู้นนะเราจะสาธิตวิธีการเก็บเกสรนะฮะใช้กระดาษแบบนี้นะฮะอ่ะถ่ายถ่ายเข้ามาใกล้หน่อยนะ แล้วเราก็โน้มโน้มอันนี้ลงมาใส่กระดาษนะครับผม นะค่อยๆโน้มนะครับ
โน้มดอก
อ่าโน้มดอกนะครับ นี่ โน้มแล้วเราก็เคาะเลย อ่าเรียบร้อย โอเคนี่นะฮะ แล้วแล้วเราเราก็ได้เกสรตัวผู้มานะฮะ เกสรตัวผู้นี่เก็บไว้ในตู้เย็นนะครับช่องเก็บไข่นะครับใช้ได้ประมาณสามเดือนเนาะสามเดือน เก็บไว้ได้ในตู้เย็นนะครับได้ได้ประมาณสามเดือนนะครับก็อย่างนี้เราก็พับไว้เลยแล้วก็เขียนชื่อแล้วก็พร้อมวันที่ไว้นะครับนะวันที่เท่าไหร่นะครับเกสรเมืองเกาะเกร็ดครับนะฮะ โอเคครับผมนะเรียบร้อยแค่นี้เอง โอเคครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ